สวย สวยครับ ลั่นไป สวยเต็มจอพันสามเย็ดเข้ดอกนี้ โอเคครับกราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับเกมสาวถ้ำสาวใจอีกแล้วนะครับ สาวถ้ำ พี จี เช่นเคยนะ วันนี้มากันด้วยทุนหกร้อยวันนี้จัดทุนหนานิดนึงนะ ไปครับทุนหกร้อยวันนี้เริ่มสตาร์ทที่ bet เจ็ดก่อนเลยแล้วกัน โอ้ย เปิดมาดอกแรกก็ลั่นเลยไหลไหมลั่นแล้วไหลไหมโอ้โหลั่นแล้วไม่ไหลนะ โอเคไม่เป็นไรนะฮะ ไปต่อไปต่อ โอเค ดอกนี้ก็ลั่นอยู่ แล้วดอกนี้ก็ลั่นอีก เออ มาดิ สวย มีวาย สวย เออ ไปดิ โอเค ถือว่ามาอยู่นะครับ ถือว่ามาอยู่ สองร้อยเบาๆไปก่อน แล้วมีอีกไหมแล้วมีอีกไหม ไปครับ ไปกันเรื่อยๆนะ เออ มา โอเค สวย สวยครับ ลั่นไป สวยเต็มจอพันสามเย็ดเข้ดอกนี้ ดอกนี้เอาจัดครับ เต็มจอพันสามไปทีครับ โอ้โหพันห้าด้วยซ้ำไปครับ จังหวะนี้ เอ้ย มันต้องแบบนี้ดีวะ สวยๆเลยครับ ดอกนี้สวยๆเลย แล้วมาต่อ มาต่อ มีอีกไหม มีอีกไหม เออ ไปดิ สวย ไหลไปเพื่อน สวยจัด ไหลไป ไหลไปอีก นั่นแหละ โอเค ห้าสิบบาทก็เอา จังหวะนี้ เก็บเล็กเก็บน้อยนะครับ ไปครับ ไปกันเรื่อยๆนะ ยังไง ยังไง โอ้ย จังหวะนี้กำไรมาแล้วครับ สองพัน นิ่มๆแล้วนะฮะ ก็ไปกันต่อ ยังไง ไหล โอ้โห ไม่น่าไหลฮะ ออกหน้านี้แบบไหลยากนะ เฮ้ย ยังไง scatter มาเพื่อน ตกมา ตกมา โอ้โห เลยไปแล้ว ยังไง แถวท้าย แถวท้ายเลยไปยัง โอ้โห ไม่เลยแต่ก็ไม่มานะ โอ้โห มาล่อเฉยๆนะ scatter นะ โอ้โห วันนี้ยังไม่เข้า scatter เลยเนี่ย ขอหน่อยเถอะเพื่อน scatter อ่ะ อุ้ย เต็มจอพันห้าอีกแล้ว เอาดิ อุ้ย ดอกนี้แบบลั่นๆเลยพันห้าแบบไม่ต้องไหลนะ โอ้โห เต็มจอไปทีครับ นี่ครับ สาวถ้ำนะ แตกทีแตกหนักแน่นอนนะ อุ้ย วันนี้ลั่นจัดครับ นี่ขนาดทุนหกร้อยนะครับ ลั่นไปแล้วฮะจังหวะนี้ลั่นไปแล้วครับสามพันเจ็ดมาครับ จังหวะนี้ห้าพันมีให้เห็นหรือเปล่า แล้วลั่นไปอีกที แล้วลั่นไปอีกที โอ้โหแล้วไม่ลั่นนะไม่มีเคแถวแรกนะถ้ามีเคแถวแรกนี้ได้เรื่องอยู่นะ โอเคไม่เป็นไรไปกันต่อ มีอีกไหมมีอีกไหม เออสวย โอ้ย scatter สามตัวเสียดายนะครับ ตัวที่สี่ไม่เข้าอ่ะโอ้ถ้าตัวที่สี่เข้านี่ได้อยู่อุ้ยสองดอกนี้สองร้อยกว่าเออมาอีก ยังไง อือหือผมว่าวันนี้ห้าพันมีให้เห็นห้าพันมีให้เห็นจริง ขอเหอะห้าพันมีให้เห็นที ยังไงมีอีกไหม โอ้โหไม่มาเลยวะ เฮ้ยเพื่อนมาหน่อยเร็ว โอ้ยนิ่งเกินนิ่งเกินจังหวะนี้นิ่งเกิน โอ้โหนิ่งจัดว่ะ สวยไหลไหม โอ้โหไหลแต่ว่าไหลค่อนข้างน้อยนะเอ้ยยังไง มีทรงอยู่มีทรงอยู่อุ้ยสวยมีทรงอยู่เออต้องแบบนี้ดิ โอ้ scatter สามตัวอีกแล้วนะตัวที่สี่ไม่เข้านะแต่ไม่ได้โอเคดอกนี้สองร้อย มาขออีกห้าร้อยจบจบเลยเพื่อนเออ หน้าแดงหน่อยหน้าแดงหน่อยหน้าแดงลั่นหน่อยหน้าแดงลั่นดีสามพันห้าเอาดี ดอกนี้ครับดอกนี้ลั่นเลยขอห้าร้อยขอห้าร้อยได้สามพันห้า ช็อตนี้ลั่นจัดครับ โอ้โห โอเคเลยดอกนี้โอเคครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะวันนี้รออะไรครับถอนนี้ฮะโอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย